สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิวนิกนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้
ในช่อง
ในช่อง In Love Tai นะคะ
Channel กับอินทรบายซูเรียน แล้วก็
Munich Family Channel นะคะ
วันนี้จะขอนำพานะครับ คลิปและบทกลอนแนวให้กำลังใจกับนะพี่น้องคนไทใหญ่และข้อคิดดีๆ จากสองเรา เพื่อนๆ ครับ วันนี้ขอนำเสนอข้อคิดและแนวกำลังใจสำหรับนะให้กับทหารหนุ่มสาวที่อยู่ในป่าในเขา สำหรับพี่น้องคนไทใหญ่อันเป็นที่รัก และกำลังต่อสู้เอาชนะนะครับ กับความยากลำบากความยากจนนะ และก็การกดขี่ข่มเหงของคนไทใหญ่ของพวกเรา ทุกคนรักชาติทุกคนนะ หนีจากบ้านจากเมืองเพราะภัยสงครามและก็การปกครองการเมือง วันนี้ขอนำบทกลอนแนวกำลังใจมอบให้แก่ทหารกล้าชายหญิงคนไทใหญ่
หนุ่มสาวคนไทใหญ่แม้ร่างเล็กใจกล้า
เราไม่เคยกลัวแม้ความลำบากหนักเบา
ไม่กินเหล้าเมายา
ไม่เคยละทิ้งการรักชาติ
ไม่เคยคิดสนุกเพียงผู้เดียวใจถี่เหนียวไม่มี
พวกเราละทิ้งความไม่ดี ขอเลือกทำสิ่งดีๆ เพื่อชาติไตสืบต่อไป
คิดแต่เรื่องกู้ชาติให้ได้เอกราชคืนให้ลูกหลาน ไตหนักแน่นเอย
ไม่แข่งขันความร่ำรวย เราฝึกจิตใจให้กว้างดั่งมหาสมุทรนาที
เพราะเราเป็นลูกหลานคนไทใหญ่ คือดวงจิตและวิญญาณของบรรพบุรุษชนชาติไทใหญ่เอย ขอบคุณ
หาญหนุ่มฟ้า วันนี้เราสองคนพ่อลูกนะ ก็ขอนำคลิปดีๆ มาฝากเป็นกำลังใจให้กับนะแฟนคลับและ FC ทั้งพี่น้องไทใหญ่และพี่น้องไทยจะได้รู้จักว่าวันนี้คนไทใหญ่มีประเทศ มีภาษา มีวัฒนธรรม แต่กำลังอยู่ในระหว่างระยะนะที่จะต้องอดทนต่อไป คลิปนี้ขอฝากให้เพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe กดแชร์ให้กับพวกเราสองคนพ่อลูกในช่อง YouTube In Love Tai Channel และก็อินทรบายซูเรียน
แล้วก็ Munich Family Channel ด้วยนะคะ
พบได้ 3 ช่องทางนี้ และให้กำลังใจกับพวกเราตลอดไปนะครับ